ดูที่เขามุงดูอะไรกัน
น่ารักมาก ไหนพูดคำว่าทำบุญใหม่สิคะ
พูดดังๆทำบุญค่ะ ทำบุญครับอ่า
สามขวบนี่ก่อน มองไม่เห็น เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะ
พี่ก้อยเขา พี่ก้อยเขาก็รับเงินจากเด็กอนุบาลคนละยี่สิบ เด็กอนุบาลฝึกให้รู้จักทำบุญตกลงเราจะไปใช่ไหมเราจะไปเอาเสื้อใช่ไหมหรือจะกลับ
ไม่ไป เดี๋ยว
อ๋อ
น้าจะโทรหาผมให้เบอร์ไว้แล้ว
อ๋อ เออแจ๋ว
แล้วก็วิ่งไปผมภาพยนตร์
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไปเอารถยนต์ไปคันแดง
อ่า
<laughs> ไม่ไหว กลับบ้านนะ อ๋อต้องรอให้เขาออกก่อน เราขี่ทางหลังก็ได้อะทางหลังเนี่ยสนุกนะเคยไปไหม
ไปไปไป
เออชมวิวนะ
ออกนู่นออกไอ้
ดูทาง
นิธิอะไรนู่น
เออสนุกนะไปไหม ไปไหมทางหลังไหม กินฝุ่นนะสิต้องขี่คู่มาสิ
ไม่ฟูนทำลาดยาง
อ๋อไม่มีฝุ่นเหรอ เออเมื่อก่อนเป็นฝุ่นอยู่เลยนะไม่เคยไปนานแล้วอยากรู้จังเลยอ่ะ <coughs> อยากเห็น เหลือรถเราสองคัน คนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว อืม
เช้าจักรยานใส่มามันก็เกี้ยงกันเอาออกก่อน
จักรยานใส่มามันเท่ดีนะ
เอาออกเลยไม่ได้ผูกนะ
<laughs> เออ เอาแค่นี้ครับวันนี้ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆ สองนาที เดินทางแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับ ตามรถลุงเล็ก รถลุงเล็กแกต้องพกจาระบีดิ โอ้ยถอยแบบเทเลอร์ เลี้ยวซ้ายไปขวา ก็คงได้สักห้าหกคลิป คงจุจุใจ พี่ก้อยยังไม่ไป ลุงเล็กจะไปละ นี่ พี่คนนั้นแกเป็นคนขับรถ
เด็กๆเด็กๆฟังทางนี้ฟังทางนี้มองไปทางกล้องมองไปทางกล้อง มองไปทางกล้องมองทางกล้องพี่ตูนมองไปทางกล้อง หนึ่งสองสามแล้วชูมือขึ้นเฮนะครับผมพร้อมนะ หนึ่งสองสามเฮ
ทำ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ อ่ะขออีกทีขออีกทีขออีกที อ่ะคณะอาจารย์มองด้วยนะครับคณะอาจารย์เฮด้วยนะครับ
เปิด เปิด เปิดดูด้วยนะ
หนึ่งสองสามเฮ
YouTube เปิดดูก็เจอน้อง เดี๋ยวใครเดี๋ยวไม่เจอ โอเคสองคนมาเชียร์พี่ตูนบอดี้สแลม เออ น่ารักจังเลย น้องเก็บค่าไฟข้างบ้านลุงใหญ่ ไปจริงแล้ว ลุงใหญ่ตามลุงเล็กอยู่ ลุงเล็กหาย
รอบกองไฟกันหรือเปล่า
ลุงเล็กหายลุงเล็กหาย อ้าวไม่ไปอีกยังติดใจอ่ะยังถ่ายรูปได้ไม่เยอะ
อ้าวซ้ายขวาซ้ายขวาประชาชนซ้ายขวาออกก่อนนะครับแล้วก่อนเจอนักกีฬานะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปกับนักกีฬาอย่างเดียวก่อนนะครับขออนุญาตนะครับเอา ป๊อกครับป๊อกอยู่ไหนครับเรียนเชิญครับ
พี่ป๊อก พี่ป๊อกเป็นพี่เลี้ยง
นักกีฬาฟังทางนี้ครับนักกีฬาฟังทางนี้ครับน้องๆประชาชนครับขอขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือนะครับตอนนี้เราเหนื่อยกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณเซเลบทุกท่านนะครับที่มาร่วม ร่วมวิ่งกับพี่ตูนนะครับ วันนี้ยังจำแผนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่ตูนได้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้หนึ่งคนแล้วนะครับที่ผ่าน
อ่าใครได้ยินขอตอบหน่อย
สิบสองโลแรกเย้ เท่าไหร่จัสตินได้ไหนสิบห้า ยังเนี่ย อ๋อสิบห้าพี่จัสตินสิบห้าโลแรกแล้วครับอ่าปรบมือได้ปรบมือได้เย้ ครับ ตอนนี้นะครับเราจะวิ่งไปเป็นสองแถวเอ้ยขอโทษครับแถวเดียวเรียงเดี่ยวชิดซ้ายชิดซ้ายแล้วก็ดูสัญญาณมือห่างกันสองเมตรนะครับ อย่าอย่าอย่าชนพี่ตูนอย่าแซงพี่ตูนครับขอบคุณครับ
พี่ตูนพูดไหมครับ
<laughs>
ขอรูปเดียวได้ไหมคะ ใครรับใครรับ
ตังตังไปทางที่ตัง แล้วก็น้องๆหลังขอบคุณที่ยังยังไปต่อนะครับอีกหกกิโลเอง ใครอยู่ใกล้ตังตุ๊กตุ๊กอยู่ใกล้ตังเอาถุงมาหน่อยเร็ว
โอเคครับอ่า ทีมต้องการนะครับขอต้องลงเงินมากเลยให้ครับ
พี่ตูน
เอาเลยครับ น้องๆที่ไม่เกี่ยวข้องขอซ้ายขวาด่วนเลยครับตอนนี้เวลาไม่ทันแล้วครับ
สตางค์ สตางค์ ผมอยู่กับพี่ป่ะ อ๋อโอเคโอเค
นักกีฬาพร้อม
สตางค์
เซตสามของวันที่เจ็ดธันวาคมเก้าคนละเก้า ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร มุ่งหน้าร้านอาหารสุภาพชนนะครับมุ่งหน้าร้านอาหารสุภาพชนนะครับ ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนักกีฬาพร้อม ไม่ได้ออกสักทีนะฮะ พร้อมนะฮะรอบนี้นะครับขอความร่วมมือนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับ พยายามอย่าไลฟ์นะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อด้านการจราจรนะครับขอให้เป็นกล้องไลฟ์กล้องเดียวนะครับอันนี้ทางทีมไลฟ์ส่งมานะครับ โอเคเขาปล่อยแล้วนะครับ ไม่ยอมให้ปล่อยนะโอเคสามสองหนึ่งนักกีฬาวิ่งเลยครับนักกีฬาวิ่งออกจากลูกเลยครับ
โอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยคุยไทยครับเครือใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี วันนี้เดินทางตกลงเราจะไปทางในหรือทางนอกเออทางในโอเคสวย ขอดูทางครับ อ่าโรงเรียนก็เติมน้ำมันก่อน